สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ กับครูมิน นางสาวมินลยาทองรูปพันธ์ จากโรงเรียนวัดผาสุกมณีจักร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานนทบุรีเขตสองค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่หก เส้นขนาน เรื่องสมบัติของเส้นขนานเกี่ยวกับมุมแย้ง จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ นักเรียนสามารถบอกสมบัติของเส้นขนานเกี่ยวกับมุมแย้ง และใช้ความรู้เกี่ยวกับมุมแย้งตรวจสอบเส้นตรง หรือส่วนของเส้นตรงคู่หนึ่งว่าขนานกันหรือไม่ เพราะเหตุใด นักเรียนพร้อมหรือยังคะ เรามาดูกันนะคะว่าเส้นขนานกับมุมแย้งเกี่ยวข้องกันอย่างไร ตัวอย่างนะคะ กำหนดให้เส้นตรง เอ บี ขนานกับเส้นตรง ซี ดี มีเส้นตรง อี เอฟ เป็นเส้นตัดขวาง จากภาพที่นักเรียนเห็นนี้นะคะ เส้นตรง เอ บี กับเส้นตรง ซี ดี ถูกลากตัดขวางด้วยเส้นตรง อี เอฟ เกิดมุมภายในคือมุมหนึ่ง มุมสอง มุมสาม และมุมสี่ เดี๋ยวเราลองมาปฏิบัติกิจกรรมนี้ไปพร้อมกันนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราจะวางแถบกระดาษตามแนวเส้นตรง เอ บี นักเรียนเห็นแถบกระดาษสีฟ้านี่ไหมคะ แถบกระดาษสีฟ้าแนบติดกับเส้นตรง เอ บี จากนั้นลากเส้นตามแนวเส้นตรง อี เอฟ ตามเส้นปะสีแดงนี้เลยนะคะ ต่อด้วยการตัดแถบกระดาษตามเส้นที่เราลากนะคะ จะได้มุมที่มีขนาดเท่ากับมุมหนึ่งและมุมสอง แบ่งออกเป็นสองส่วนแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนำแถบกระดาษที่ได้นะคะ มาตรวจสอบกับมุมสามและมุมสี่ อ่า นักเรียนเห็นภาพนี้ไหมคะ เมื่อเรานำมุมหนึ่งมาทาบทับกับมุมสี่ จะเห็นว่าทับได้สนิทพอดี จากนั้นนำมุมสองมาทับกับมุมสาม ก็จะเห็นว่าทาบทับกันสนิทพอดีเห็นไหมคะ เราพบว่ามุมหนึ่งเท่ากับมุมสี่ มุมสองเท่ากับมุมสาม ซึ่งมุมหนึ่งกับมุมสี่และมุมสองกับมุมสาม เป็นมุมแย้งภายในกันนั่นเองค่ะ เรามาปฏิบัติกิจกรรมนี้ไปพร้อมกันเลยนะคะ กิจกรรมตรวจสอบขนาดของมุมแย้งว่ามุมแย้งแต่ละคู่มีขนาดเท่ากันหรือไม่ นักเรียนลองดูนะคะ จากข้อที่หนึ่งนะคะ เขากำหนดให้เส้นตรง ซี ดี ขนานกับเส้นตรง อี เอฟ เอ๊ะ แต่ก่อนที่เราจะดูว่ามุมแย้งแต่ละคู่มีขนาดเท่ากันหรือไม่ เราต้องทราบอะไรก่อนคะ เราต้องทราบว่ามุมแย้งภายในมีทั้งหมดกี่คู่ และมีคู่ไหนบ้าง ใช่แล้วค่ะนักเรียน มุมแย้งภายในมีอยู่สองคู่ คู่ที่หนึ่งคือมุมหนึ่งกับมุมสี่ และคู่ที่สองคือมุมสองกับมุมสามใช่ไหมคะ จากนั้นเราลองไปวัดดูสิว่ามุมแย้งแต่ละคู่มีขนาดเท่ากันหรือไม่ วิธีการวัด หนึ่งเลยนะคะ ใช้แถบกระดาษเหมือนกิจกรรมแรกที่เราปฏิบัติมายังจำได้ไหมคะ วิธีที่สอง นักเรียนสามารถใช้ไม้โปรเทคเตอร์วัดขนาดของมุมเพื่อมาเปรียบเทียบกันนะคะ แน่นอนค่ะ ข้อนี้เมื่อวัดแล้ว มุมหนึ่งมีขนาดเท่ากับมุมสี่ และมุมสองมีขนาดเท่ากับมุมสามนั่นเองค่ะ ไปต่อที่ข้อที่สองนะคะ เส้นตรง อี เอฟ ไม่ขนานกับเส้นตรง จี เอช เอ๊ะ ถ้าโจทย์บอกมาแบบนี้แล้ว เมื่อเราวัดขนาดของมุม แน่นอนค่ะ มุมหนึ่งมีขนาดไม่เท่ากับมุมสี่นะคะ และมุมสองไม่เท่ากับมุมสามนั่นเองค่ะ ข้อที่สามนะคะ เส้นตรง แอล เอ็ม ขนานกับเส้นตรง เอ็น โอ ถ้าเจอแบบนี้แล้ว นักเรียนต้องตอบได้อย่างแรกคือ ในนี้มีมุมแย้งกี่คู่คะ และมีคู่ไหนบ้าง ใช่แล้วค่ะ มุมแย้งที่เกิดขึ้นภายในมีอยู่สองคู่นะคะ คือมุมหนึ่งกับมุมสี่ และมุมสองกับมุมสาม ถูกต้องไหมคะ จากนั้นเมื่อเราวัดขนาดแล้ว ใช่แล้วค่ะ มุมหนึ่งมีขนาดเท่ากับมุมสี่ และมุมสองมีขนาดเท่ากับมุมสามค่ะ เราไปต่อที่ข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ เส้นตรง เอ็ม เอ็น ไม่ขนานกับเส้นตรง โอ พี เอ๊ะ ถ้าไม่ขนานกันแบบนี้แล้ว เมื่อวัดออกมา แน่นอนค่ะ มุมหนึ่งไม่เท่ากับมุมสี่นะคะ และมุมสองไม่เท่ากับมุมสามค่ะ จากการปฏิบัติกิจกรรมนะคะ สรุปได้ว่า ถ้าเส้นตรงขนานกัน มุมแย้งจะมีขนาดเท่ากันค่ะ และถ้าเส้นตรงไม่ขนานกัน มุมแย้งจะมีขนาดไม่เท่ากันค่ะ ถ้าเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นขนานคู่หนึ่งแล้ว มุมแย้งจะมีขนาดเท่ากันนั่นเองค่ะ มาต่อที่กิจกรรมตรวจสอบความเข้าใจนะคะ นักเรียนช่วยกันตอบคำถามนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เส้นตรง เอ บี ขนานกับเส้นตรง ซี ดี คำถามคือ มุม ซี เอฟ อี มีขนาดเท่าใด จากภาพนะคะ นักเรียนลองสังเกตนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้เราอีกอย่างหนึ่งคือมุม บี อี เอฟ เขาให้ขนาด เจ็ดสิบห้า องศามานะคะ ดังนั้นถ้าเขาบอกว่า เอ บี ขนานกับ ซี ดี แบบนี้ นั่นหมายความว่ามุมแย้งข้างในต้องมีขนาดเป็นไงคะ เท่ากัน นักเรียนดูนะคะ ซึ่งมุม ซี เอฟ อี เนี่ย ถ้าดูดีๆ เขาเป็นมุมแย้งกับมุมไหนคะ มุมแย้งกับมุม บี อี เอฟ ดังนั้นมุม ซี เอฟ อี จึงมีขนาดเท่ากับ เจ็ดสิบห้า องศาค่ะ ไปต่อที่ข้อที่สองนะคะ เส้นตรง เค แอล ขนานกับเส้นตรง เอ็ม เอ็น เอ ข้อนี้โจทย์กำหนดอะไรมาให้เราอีกคะ กำหนดมุม เอ็น เอช จี มีขนาดเท่ากับ เก้าสิบห้า องศา แต่สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะ โจทย์ถามมุม เค จี เอช ว่ามีขนาดเท่าใด แต่ดูดีๆนะคะ มุม เค จี เอช เป็นมุมแย้งกับมุมไหนคะ มุมแย้งกับมุม เอ็น เอช จี ดังนั้นมุม เค จี เอช จึงมีขนาดเท่ากับ เก้าสิบห้า องศาค่ะ ไปต่อที่ข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามเนี่ย เส้นตรง พี คิว ขนานกับเส้นตรง อาร์ เอส เอ คำถามคือ มุม เอส โอ เอ็น มีขนาดเท่าใด นักเรียนลองไปดูซิว่า โจทย์กำหนดอะไรมาให้เราอีกคะในภาพ โจทย์กำหนดว่ามุม พี เอ็น โอ เป็นมุมฉาก ซึ่งมุมฉากมีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศา ถูกต้องไหมคะ แล้วดูดีๆนะคะ มุม พี เอ็น โอ เป็นมุมแย้งกับมุม เอส โอ เอ็น ดังนั้นมุม เอส โอ เอ็น จึงมีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศาค่ะ ไปต่อที่ข้อที่สี่นะคะ ส่วนของเส้นตรง เอฟ จี ขนานกับส่วนของเส้นตรง เอช ไอ ดูนะคะ โจทย์ถามว่ามุม อี ดี เอฟ มีขนาดเท่าใด เอ ในภาพนี้ โจทย์กำหนดมุม ไอ อี ดี มีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยห้า องศา ซึ่งมุม ไอ อี ดี เนี่ย เป็นมุมแย้งกับมุม อี ดี เอฟ ดังนั้นมุม อี ดี เอฟ จึงมีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยห้า องศาค่ะ ต่อที่ข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้า ส่วนของเส้นตรง คิว อาร์ ขนานกับส่วนของเส้นตรง เอส ที ข้อนี้เป็นส่วนของเส้นตรงนะคะ ซึ่งเขาถามว่ามุม วี ดับเบิลยู ที มีขนาดเท่าใด นักเรียนดูในภาพนะคะ ในภาพโจทย์กำหนดมุม คิว วี ดับเบิลยู มีขนาดเท่ากับ เจ็ดสิบ องศา ซึ่งมุม คิว วี ดับเบิลยู เป็นมุมแย้งกับมุม วี ดับเบิลยู ที ดังนั้นมุม วี ดับเบิลยู ที จึงมีขนาดเท่ากับ เจ็ดสิบ องศาค่ะ ไปที่ข้อที่หกเลยนะคะ ข้อที่หก เส้นตรง โอ พี ขนานกับเส้นตรง คิว อาร์ และโจทย์ถามว่ามุม เอ็ม เอ็น อาร์ มีขนาดเท่าใด ถ้านักเรียนสังเกตในภาพนะคะ โจทย์กำหนดมุม โอ เอ็ม เอ็น มีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบ องศา ซึ่งมุม โอ เอ็ม เอ็น เนี่ยเป็นมุมแย้งกับมุม เอ็ม เอ็น อาร์ ที่โจทย์ถามนะคะ ดังนั้นมุม เอ็ม เอ็น อาร์ จึงมีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบ องศาค่ะ เรามาปฏิบัติกิจกรรมนี้กันต่อเลยนะคะ เส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงแต่ละคู่ขนานกันหรือไม่ เพราะเหตุใด ข้อที่หนึ่งนะคะ เส้นตรง เอ ซี กับเส้นตรง อี จี ถูกลากตัดขวางด้วยเส้นตรง อาร์ เอส เกิดมุมแย้งที่มีขนาด หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศาแบบนี้ นั่นแสดงว่าเส้นตรง เอ ซี ขนานกับเส้นตรง อี จี เพราะมุมแย้งมีขนาดเท่ากันนั่นเองค่ะ นักเรียนสังเกตจากมุมแย้งได้เลยนะคะ ไปต่อที่ข้อที่สองนะคะ ข้อที่สอง ส่วนของเส้นตรง เอช เจ และส่วนของเส้นตรง เค เอ็ม ถูกลากตัดขวางด้วยเส้นตรง ดี เอฟ เอ ถ้าเราสังเกตดูนะคะ มุมแย้งที่เกิดขึ้นภายในมีขนาดเท่ากันไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ส่วนของเส้นตรง เอช เจ ไม่ขนานกับส่วนของเส้นตรง เค เอ็ม เพราะมุมแย้งมีขนาดไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ ไปต่อที่ข้อที่สามนะคะ ข้อที่สาม ถ้าสังเกตจากภาพนี้แล้ว นักเรียนคะ มุมแย้งที่อยู่ภายในมีขนาดเท่ากันไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เส้นตรง เอฟ เอช ไม่ขนานกับเส้นตรง เจ แอล เพราะมุมแย้งมีขนาดไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ ไปต่อที่ข้อที่สี่เลยนะคะ ข้อที่สี่ถ้าเห็นจากภาพแบบนี้แล้ว ชัดเจนเลยใช่ไหมคะ มุมแย้งที่เกิดขึ้นภายใน ขึ้นมาแบบนี้มีขนาด หนึ่งร้อย เท่ากันแบบนี้ แสดงว่าเส้นตรง บี ดี ขนานกับเส้นตรง เอฟ เอช เพราะมุมแย้งมีขนาดเท่ากันนั่นเองค่ะ สรุปบทเรียนในวันนี้นะคะ ถ้ามุมแย้งมีขนาดเท่ากัน เส้นตรงคู่นั้นขนานกัน แต่ถ้ามุมแย้งมีขนาดไม่เท่ากัน เส้นตรงคู่นั้นไม่ขนานกัน ถ้าเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นขนานคู่หนึ่งแล้ว มุมแย้งจะมีขนาดเท่ากันค่ะ ก่อนจากกันในชั่วโมงนี้คุณครูขอฝากแบบฝึกหัดสามข้อ เพื่อให้นักเรียนไปฝึกฝนและพัฒนาความรู้ โดยใช้ความรู้เรื่องเส้นขนานเกี่ยวกับมุมแย้งที่เรียนไปในวันนี้มาใช้ในการตอบคำถามนะคะ ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ